สวัสดีครับวันนี้เราพามาชม Stories อ่อนนุชวงแหวน เป็นทาวน์เฮาส์2ชั้นบนเนื้อที่ 20 ตารางวาหน้าบ้านกว้าง 5.7 เมตร สามารถจอดรถได้ 2 คันขนาดพื้นที่ใช้สอย 118 ตารางเมตร เข้ามาข้างในตัวบ้านจะเป็นพื้นที่โปร่งขนาดใหญ่ สามารถทำเป็นโซนนั่งเล่นกับโซนรับประทานอาหารถัดมาเป็นโซนครัวมีเฟอร์นิเจอร์ครัว built-in มาให้ครบข้างหลังบ้านต่อเติม หลังคาเรียบร้อยเหมาะสำหรับทำเป็นโซนชักล้างมีถังเก็บน้ำแถมมาให้เชื่อต่อกับโซนครัว พร้อมให้คุณได้ทำอาหารเพื่อความสุขของครอบครัว ห้องน้ำแยกโซนเปียกแห้งมีสุขภัณฑ์มาให้ครบ พร้อมให้คุณออกแบบและจัดสรรพื้นที่ในแบบของคุณมีห้องเก็บของมาให้พร้อม ชั้น 2 ประกอบไปด้วย 3 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ บริเวณทางเดินกว้างขวาง ให้บรรยากาศปลอดโปร่งห้องนอนแรก เป็นห้องนอน master room ขนาดใหญ่ สามารถจัดแบ่งเป็นโซนนอนกับโซนแต่งตัวได้มีหน้าต่างมองเห็นวิวหน้าบ้าน เพื่อให้คุณพักผ่อนได้อย่างเต็มที่พร้อมให้คุณต่อสู้ในวันถัดไปมีประตูเชื่อมต่อกับห้องน้ำภายนอก โดยห้องน้ำแยกโซนเปียกแห้งมีสุขภัณฑ์มาให้พร้อมอาทิอ่างล้าง หน้ากระจกและฝักบัว เป็นต้น ห้องนอนที่ 2 กว้างและโปร่ง พร้อมกระจกบานเลื่อนขนาดใหญ่ มีระเบียง ให้แสงส่องเข้าเหมาะสำหรับเป็นห้องลูกห้องนอนที่ 3 เป็นห้องขนาดเล็กมีหน้าต่างมาให้พร้อมให้คุณได้สร้างครอบครัวที่เหมาะสม พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกอาทิคลับเฮาส์สระว่ายน้ำ สวนสาธารณะระบบรักษาความปลอดภัยและฟิตเนส เป็นต้น ตั้งอยู่ซอยกาญจนาภิเษก 39 ถนนกาญจนาภิเษกแขวงดอกไม้กรุงเทพรายล้อม ด้วยสถานที่ใกล้เคียง อาทิสนามบินสุวรรณภูมิเมกะบางนา เป็นต้น สนใจนัดชมห้องหรือสอบถามรายละเอียดได้ที่